มีผู้หญิงคนเดียวเลยนะครับสำหรับเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ รถไม่ติดด้วยเอาเอา ร้องไห้อีกแล้วออร่ากูร้องไห้อีกแล้ว
ไม่ใช่ใช่ออร่าป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ สำราญ
น้องอดานะครับ
อ่ะเดินเลยครับเดินเลยเดินเลยไปทำให้ติดแล้วขี่ตามออกไปได้ไปทำให้ติดเลยถอยรถออกไปเลยครับ ถอยรถออกไปแล้วทำให้ติดเลย เบอร์ยี่สิบเก้าถอยรถแล้วทำให้ติดแล้วเดี๋ยวขี่ตามไปได้
ไปห้าวีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้อง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดินกลับมาเลยกล้องเดินกลับมาเลยครับเดินกลับมาเลยฮะไม่รอแล้วเราไม่รอแล้วนะครับ
ดูเด็กด้วยดูเด็กด้วย เครื่องป้องกันดีไม่ต้องกลัวเครื่องป้องกันดี จิรวัฒน์รักความชอบหรือเปล่า เด็กๆอย่าเข้าไปครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเสริมให้นะครับสำหรับลายไซเคิลนะครับเราไม่ให้โดดนะครับเพราะรุ่นนี้ทั้งเจ็ดขวบเก้าขวบห้าขวบหกขวบลงไปด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเด็กล้มนะครับบางครั้งนั้นอาจจะเจ็บแต่ไม่เจ็บนะครับไม่เจ็บเมสันสมิธหรือเปล่าเฮ้ยออร่าคนเดียวเลยผู้หญิงด้วย ผู้หญิงด้วยคนเดียวเลยนำผู้ชาย ลายไซเคิลเอาแล้ว จากทีมหนองหว้าบุรีรัมย์ เด็กคนนี้อนาคตไกลทีเดียวนะครับสำหรับออร่านี่เป็นผู้หญิงคนเดียวและได้แชมป์มาแล้วด้วยสำหรับในรุ่นเจ็ดขวบของสามร้อยหกสิบองศา
เมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชมทางบ้านทักมาว่า รุ่นบังลมนะครับไม่รู้ว่าผลออกมาอะไรไม่ได้อ่านนะครับก็ผมประกาศตรงนี้อีกทีครับที่หนึ่งเป็นหมายเลขสิบแปดนะครับสำหรับบังลมปราโมทธนพุทธิพงศ์ที่สองเป็นสรวิทย์หมอกกล่อมนะครับแล้วก็ที่สามนะครับเป็นณัฐวุฒิคำผงที่สี่เป็นหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับเป็น สามสิบเอ็ดน่าจะเป็น อภิเชษอายุยืนนะครับพิเชษอายุยืนแล้วก็อันที่ห้านะครับหมายเลขสอง ไหน หมายเลขสองเอาวุฒิชัยวันทานะครับแล้วก็ที่หกหมายเลขสามสิบสองอนุชิตชัยเจริญที่เจ็ดหมายเลขเก้าสิบเอ็ดณรงค์ฤทธิ์เขจรดวงแล้วก็ที่แปดหมายเลขเจ็ดหนึ่งหนึ่ง หมายเลขตองเจ็ดนะครับเป็นชัชนนท์ตันตราพรนะครับนี่ผลคือผลบังลมมือใหม่นะครับขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเราเร่งเวลาแล้วก็เลยไม่ได้
เอาแล้วออล่าต้องหนีแล้ว
on air ให้
อะไรก็บอกกูเราสองคนตามผู้หญิงกันดีกว่าสบายใจ สองคันสองกับสามที่หนึ่งนั้นผู้หญิงที่สองนั้นผู้ชาย ที่สามนั้นก็ผู้ไปทางไหนล่ะไอ้หนู ผิดลายแล้วลูก เอาไปทางไหนลูก เอาเขาไปคันเดียวเลยเอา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 เข้าไปเอาจะไปทางไหน ไม่ใช่หรอกลุงหนูไปไม่ทันขอเข้าไปขี่ด้วย แหมไม่มีใครตามนึกว่าฉันนะที่หนึ่งที่ไหนได้หนูลัดสนาม
ทักทายไปที่มาดามบุ๋มด้วยนะครับเข้ามาชมแล้วนะครับจากบ้านริกกี้
สายโยกใหญ่นะครับ
ใช่ก็ตอนนี้เปิดร้านอาหารเป็นอ่าเป็นเขาเรียกเป็นคาเฟ่
สายโยก ใช่
อ่าอ่า
สวยๆไปแวะกันนะครับสายโยกใหญ่นะครับ
อ่าที่ไซโยกนะครับ
เหลืออีกหนึ่งรอบสนามแน่นอน เดี๋ยวมาดูหน้าค่าตาผู้หญิงที่ว่าเป็นยังไงบ้างมาแล้วนี่ผู้หญิงเหลืออีกหนึ่งรอบครับชื่อเพราะทีเดียวออร่าจากมุกดาหาร ผู้ชายตามมาแล้ว ที่สามก็ผู้ชาย ตามผู้หญิงสบายใจกว่ากันเยอะ อย่าไปแซงเพราะว่าผู้ชายก็ให้เกียรติผู้หญิง ก็เป็นสุภาพบุรุษ นักแข่งก็ต้องให้มีกิจกรรมอย่างนี้ดีๆนะครับเวลาวันหยุดของเราก็จะได้ชมกัน ได้ไปเที่ยวกันได้ไปออกกำลังกายทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกพ่อก็ขี่รถไปคุณแม่ก็ขี่ในรุ่นเลดี้คุณลูกก็ขี่ในห้าสิบบ้างหกสิบห้าบ้าง อ๋อยี่สิบสี่ยังแข็งแรงนะครับขี่ดีวันดีคืนทีเดียวสำหรับเบอร์ยี่สิบสี่เก่งเดียว เก่งทีเดียวนะครับผิดพลาดไปในรุ่นแรกอันนบดีสุดนะครับขอฝากชื่อนี้ไว้ด้วยกันแล้วกัน เอาอีกแล้วไปทางไหนลูก ไม่เอาหรอกหนูจะโดดเนิน พ่อหนูสอนโดดเนินหนูจะโดดเนิน กูไม่ฟังใครทางนั้นเพราะหมวกกันน็อกมันปิดหูมันไม่ได้ยิน แล้วไม่มีใครตามมาเลยพ่อหนูมายังไงคันเดียวเนี่ย อ้าวเปิดหมวกหน่อย โอ้โหผู้หญิงคนเดียวเลย ใช้ได้ แพ้ไม่ได้นะคนนี้แพ้ร้องไห้ นี่ เท่เลยเท่เลย เป็นผู้หญิงคนเดียวเลยนะครับ รถน้ำเตรียมพร้อมเลยครับ รถน้ำทางโน้นทางหนองแวงกับโนนดินแดงครับเข้าเลยครับ อย่างนี้ไปพบ ขอนำท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านท่านผู้ชมที่อยู่บ้านไปพบสิ่งที่น่าสนใจกับทางรายการ พี ที แมกนิตอนแล้วก็ไปพบสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวมาพบกันต่อครับในรายการของ พี ที แมกนิตอน ออสตาสามร้อยหกสิบองศาแชมเปี้ยนชิพสนามที่หนึ่งครับ
และเดี๋ยวเชิญพี่ๆไปเดินไปกับผมที่บูธ
สักครู่เดียวครับ
จี เอ็น ไอ ด้วยนะครับ ฝากท่านผู้ชมที่ชมกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมผลิตภัณฑ์ดีๆผลิตภัณฑ์เสริมความงามนะครับจาก จี เอ็น ไอ Thailand นะครับก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศเกาหลี นะครับที่ตอนนี้โด่งดังไปทั่วประเทศไทยแล้วนะครับแล้วก็ยังรับสมัคร ตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับตัวแทนจำหน่ายสินค้าจากผลิตภัณฑ์ จี เอ็น ไอ Thailand อยู่นะครับ แล้วก็ฝากท่านผู้ชมติดตามกับเรายาวๆอยู่กับเรายาวๆด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง Facebook Live นะครับ ของปากช่องไทม์แล้วก็ของสมาคมสามร้อยหกสิบองศานะครับ
เดี๋ยว สักครู่เดียวครับอันดับที่หนึ่งเบอร์ยี่สิบเอ็ดอันดับที่สองเบอร์หกสิบห้า อันดับที่สามเบอร์เจ็ดสิบเก้า อันดับที่สี่เบอร์ห้าสิบห้าอันดับที่หกเบอร์สี่สิบหก อันดับที่หกเบอร์เจ็ดอันดับที่เจ็ดเบอร์ยี่สิบสามและอันดับที่แปดเบอร์ยี่สิบสี่ครับ ล้มใช่ไหม เอาเอาแล้วใครเข้าเอาถัดขึ้นมา